ค่ะก็รู้สึกพอใจกับผลคำพิพากษาค่ะ เพราะว่าจากระยะเวลาสามปีที่ผ่านมานี่คือ หมอสู้มาตลอดค่ะ สู้เพื่อจะทวงความยุติธรรมให้ตัวเอง หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นน่ะ หมอได้ไปตรวจสอบเส้นทางการเงิน แล้วก็พฤติกรรมของเพื่อนหลาย ๆ ทางค่ะ ก็เลยรู้ว่าจริง ๆ แล้วเพื่อนที่เราไว้ใจเนี่ยเขามีพฤติกรรมที่ทำแบบนี้กับคนอื่น ๆ ซึ่งเขารอดมาได้โดยที่ไม่มีสื่อหรือว่าข่าวทำให้คนอื่นตกเป็นเหยื่อของเพื่อนแล้วก็พรรคพวกค่ะทำเส้นทางการเงินช่วยกับตำรวจ ช่วยกับท่านอัยการแล้วก็คุณทนายนะคะทำให้มีวันนี้ค่ะ เพราะว่าการที่จะจับกลุ่มมิจฉาชีพกลุ่มนี้เนี่ยมันไม่ง่ายเลยค่ะ เพราะว่าเขามีการวางแผนมาก่อนแล้วค่ะ แต่วันนี้ดีใจมากค่ะ อย่างน้อยนะหมอก็จะได้ทำให้สังคมรับรู้แล้วก็ทุกคนที่เคย เคยฟังข่าวหมอมานะคะ เขาบอกว่าหมอเป็นคนคนโกง เป็นคนหลอกไปยืมเงินคนนั้นกู้เงินคนนี้ โดยที่แบบเราเป็นฝ่ายที่เป็นแพะแล้วก็รับคำคอรหานั้นมาตลอดค่ะ ส่วนวันนี้ดีใจแล้วก็อยากจะขอออกข่าว แล้วก็บอกไปยังทุกคน หรือเหยื่อทุกคนที่ยังหลงเชื่อคำพูดของมิจฉาชีพกลุ่มนี้อยู่นะคะ ขอให้ออกมาแสดงตัวตน แล้วก็เรียกร้องความยุติธรรมให้ตัวเองค่ะ เพราะว่าจากที่หมอได้ยินมาเนี่ยคือทุกคนรอคอยว่าเขาอะจะกลับไปชำระค่าเสียหายให้ ซึ่งคงไม่มีค่ะ เพราะจากนี้ไปนี้เขาคงจะต้องได้กลับไปใช้เวรใช้กรรมในในสิ่งที่เขาควรจะอยู่นะคะ ค่ะ
ญาติพี่น้องด้วย
ใช่ค่ะ คือตอนแรกอะเงินเก็บของเราหรือว่าเครดิตของเราทุกอย่าง เราถูกเพื่อนคนนี้พรากไป แล้วเขาก็ยังสร้างสถานการณ์ขึ้นมาเพื่อที่จะให้เราไปกู้ยืมเงินหรือว่าไปหยิบยืมเงินคนนั้นคนนี้มาเพื่อจะเติมในส่วนที่เงินของเราที่ไปติดอยู่ เราอยากจะได้เงินของเราคืนมา โดยเขาสัญญาว่าจะได้ชำระคืนภายในวันวันนี้อย่างเงี้ยค่ะ มาเลยทำให้เกิดการติดกันเป็นร่างแหขึ้นมาค่ะ และทุกวันนี้หลังจากที่หมอโดนโกงไปนะคะ นอกจากสมบัติของตัวเองแล้วเนี่ย หมอยังจะต้องไปรับผิดชอบทรัพย์สินของผู้อื่น ซึ่งระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่มีจิตใจที่เข้มแข็งพอเนี่ย เข้าใจความรู้สึกเลยค่ะว่าคนที่เขาคิดจะฆ่าตัวตายมันคืออะไร แต่อย่างหนึ่งนะคะที่เพื่อนไม่สามารถจะโกงได้ก็คือวิชาชีพค่ะ เพราะทุกวันนี้ที่หมอสามารถดำเนินชีวิตมาได้สามปี เพราะวิชาชีพนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็ขอฝากขอบคุณ กลุ่มเงินกู้นอกระบบด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าเงินกู้นอกระบบในสายตาของทุกคนเนี่ยจะบอกว่ามันเป็นเงินกู้ดอกโหด หรือว่าเงินกู้ที่แบบทวงหนี้โหด แต่สำหรับหมอนะคะ เขาถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตหมอขับเคลื่อนมาได้สามปีค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ กับ เงินกู้นอกระบบค่ะ
ต้องให้ลูก เรียน เพราะลูกไม่ไม่ได้เรียนหนึ่งปี คิดดูนะครับว่า เด็กที่กำลังจะขึ้นมหาวิทยาลัยต้องหยุดเรียน เพราะว่าเพราะอะไรรู้ไหมคือเราบอกว่าไม่ต้องเรียนนะ คือเราไม่มีเงินส่งเขาในในช่วงนั้นนะครับ ว่าความลำบากมันขนาดไหน ที่ลูกไม่ไม่ได้เรียนและขณะที่ลูกคนเล็กเนี่ย ก็กำลังเข้าสู่วัยรุ่น จะต้องได้ทานยาในเรื่องของ อ่าควบคุมอารมณ์ตัวเอง เพราะว่าเขาเขารับไม่ได้ในตรงนี้เห็นไหมครับว่า อย่างน้อยกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยก็ยังมี นะครับ ก็ยังอยากจะฝากให้นะครับว่าถ้าเขาบอกว่าเขาอยากจะประกันตัวยังไงก็ฝากไปที่ศาลอุทธรณ์ด้วยนะครับ ว่าอย่างน้อยคุณต้องดูว่าความผิดมันเกิดขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็เขาทำให้ผู้บริสุทธิ์หลายคนที่เขาไปโกงมาเนี่ยไม่ว่าเขาทำแบบนี้มาซ้ำๆมาหลายครั้งไม่ใช่ว่ามาเจอกับเรา เขาทำมาหลายครั้งไปสืบได้เลยนะครับ ว่ากลุ่มมิจฉาชีพกลุ่มนี้ทำมาหลาย ๆ ครั้งมาก แล้วเขาก็รอดทุกครั้ง แล้วก็ต้องฝากสื่อมวลชนด้วยนะครับ ว่าช่วยดูด้วยนะครับว่า สังคมไทยเราปัจจุบันนี้ มิจฉาชีพมันค่อนข้างมากแล้วมาในรูปแบบ เพื่อนและรูปแบบของที่เราพูดกันว่าซาลาเปาไส้ดำนะครับ รู้จักไหมครับซาลาเปาไส้ดำยังไงข้างนอกดูเป็นคนมีศีลมีธรรมแต่ข้างในนี่คือไส้ดำจริง ๆ นะครับขอบคุณครับ